มาดูวิธีทำน้ำเต้าหู้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ น้ำเต้าหู้ไม่มีคำว่ายากเลยนะครับ ดูจบคลิปนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ เราจะทำน้ำเต้าหู้ไว้แช่เย็นนะครับ เราจะขายแบบนี้เลยนะครับ ใส่ขวดขายเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยาก กินแบบร้อน ดื่มแบบร้อน ทานแบบร้อนก็ไปอุ่นเองนะครับ แวนดี้ก็ มากรอกนะครับ ก่อนที่จะ ทำนะครับ ให้ดู แวนดี้มาช่วยกรอกน้ำเต้าหู้ก่อนนะครับ นี่นะครับน้ำเต้าหู้ของเรานะครับ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ให้ดูตัวอย่างก่อน ก่อนที่จะ ทำให้ดูนะครับ วิธีทำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องแวนดี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเลือกถั่วให้ดีก่อนนะครับ วันนี้จะใช้ถั่ว เต็มนะครับ เม็ดเต็มนะครับ ถั่วเม็ดเต็มเนี่ย นะครับ เลือก ถั่วใหม่นะครับ อย่าไปเลือกถั่วเก่านะครับ เราจะต้องล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนแช่นะครับ ล้าง 2-3 น้ำก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแช่นะครับ ล้างก่อนแช่นะครับ 2-3 น้ำก่อนนะครับ แช่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าถั่วเม็ดเต็มนะครับ 4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมง ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน 5 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงก็ได้นะครับ อย่าให้เกินนะครับ ถ้าถั่วเม็ดเต็มจะแช่นานกว่านะครับ เมื่อเรา แช่ได้เลยนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาล้างมาขัดอีกนะครับ 3-4 น้ำนะครับ ก่อนจะปั่นก็ต้องล้างนะครับ ล้างขัดนะครับ เอาเปลือกออกให้มากที่สุดนะครับ เปลือก ถ้าเปลือกเยอะนะครับ เขาจะเป็นฟองนะครับ เราก็ต้องขัดเอาเปลือกออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ล้างให้จน น้ำนี่จนใสเลยนะครับ ประมาณ 3-4 น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะปั่นนะครับ ถั่วอย่าแช่นานเกินนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราล้างเสร็จนะครับ เราก็จะหั่นใบเตยใส่นะครับ ใบเตยนี้ก็จะประมาณ 8-9 ใบ 10 ใบก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะปั่นนะครับ ถั่ว1กิโลนะครับน้ำนะครับจะอยู่ประมาณ8กิโล9กิโลไม่เกิน10กิโลนะครับแล้วแต่เราจะเลือก ใช้8กิโล9กิโล10กิโลนะครับน้ำนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งปั่นอีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้คั้นรอบ2นะครับ นี่นะครับเรากำลังปั่นนะครับตอนนี้เมื่อเราแช่ถั่วเรียบร้อยนะครับปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ปั่นจนได้เป็นนมนะครับ แบบนี้นะครับ ปั่นแบบนี้นะครับจนได้เป็นนมนะครับ ถั่ว1กิโลน้ำนะครับจะ ให้เลือกใช้นะครับ8กิโล9กิโลไม่เกิน10กิโลนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับน้ำนะครับปั่นไปเรื่อยๆนะครับจนหมดนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับน้ำจะใช้น้ำอุ่นก็ได้น้ำเย็นก็ได้นะครับปั่น ใช้เครื่องปั่นของเรานี่นะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับน้ำเต้าหู้นะครับ เลือกถั่ว ไม่ให้ถั่วเก่าไม่เอาถั่วเก่านะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนแช่แล้วก่อนปั่นก็ล้างให้สะอาดนะครับ นี่นะครับ แวนดี้ก็จะยืนคุมละ ตอนนี้ นี่นะครับปั่นจนเป็นน้ำนมนะครับ ให้เราสังเกตใบเตยนะครับใบเตยที่เราหั่นใส่เนี่ย เขาจะละเอียดนะครับ นี่นะครับเมื่อเราปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำนี้คือ ส่วนแรกนะครับ ส่วนที่2นะครับก็ไว้คั้นรอบที่2นะครับเราจะคั้น2รอบนะครับ ปั่นรอบเดียวคั้น2รอบนะครับ แล้วเราจะมากรองมาคั้นนะครับ อันนี้เราปั่นเสร็จนะครับปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผ้าขาวบางนะครับตาถี่นะครับ เราจะกรองนะครับเราจะกรองจะคั้นรอบแรกนะครับอันนี้คือรอบแรกนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ วันนี้ทำ2กิโลนะครับ น้ำก็ไม่เกิน18หรือ20กิโลนะครับให้เราเลือกเอานะครับว่าเราจะ เอา น้ำประมาณไหนนะครับ นี่นะครับเราก็จะบีบจะคั้น นะครับรอบแรกนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราจะต้องคั้นอีกรอบที่2นะครับ ย้ำนะครับถั่ว1กิโลนะครับต่อน้ำนะครับ8กิโลหรือ9กิโลไม่เกิน10กิโลนะครับให้เลือกเอานะครับจะเอา8กิโลหรือจะเอาน้ำ9หรือจะเอาน้ำ10นะครับ คั้นรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับอันนี้คือรอบที่2นะครับ นี่คือรอบที่2นะครับที่เราจะคั้นนะครับ น้ำเราแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้ำ8กิโลนะครับรอบปั่น ก็5กิโลนะครับรอบที่2นะครับคั้นรอบที่2ก็3กิโลประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะคั้นรอบที่2นะครับ นี่นะครับน้ำส่วนที่2นะครับเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ เราจะเหลือไว้ล้างหม้อด้วยนะครับ เราจะคั้น2รอบนะครับ ย้ำนะครับต้องปั่นให้ละเอียดเลยนะครับปั่นจนเป็นนมนะครับ เราไม่ได้ผสมถั่วลิสงถั่วอะไรนะครับเพราะว่าการผสมถั่วลิสงนะครับบางคนเขาแพ้นะครับบางคนเขาแพ้ถั่วลิสงนะครับไม่ต้องผสมนะครับ เอาแบบเพียวๆเลยนะครับ แนะนำไม่ให้ผสมนะครับ บางคนเขาแพ้ถั่วลิสงนะครับ คั้นรอบที่2นะครับทิ้งเลยนะครับรอบที่2นี่คือ กากถั่วนะครับ กากถั่วนี้ทิ้งเลยนะครับ รอบที่2คั้นรอบที่2ง่ายนิดเดียวนะครับดูจบก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ทางแวนดี้ก็นั่งเล่น กาก เศษถั่วอยู่นะครับข้างล่าง นี่นะครับเมื่อเรา คั้นเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราแบ่งเป็น2หม้อเพราะว่ามันเยอะนะครับมันเต็มนะครับ เพราะถั่ว2กิโล ส่วน2กิโลเราใช้น้ำ18กิโลนะครับ18 19กิโลนะครับ ช้อนฟองออกให้หมดนะครับฟองที่เขา เกลือนะครับใส่ได้เลยนะครับเกลือนะครับ ถั่ว1 กิโลนะครับเกลือก็จะประมาณไม่เกิน2 ช้อนชานะครับ เกลือนะครับใส่น้อยไปหามากนะครับเกลือนะครับใส่ไปได้เลยนะครับถ้าไม่ใส่เกลือจะไม่มีความ คำว่ามันนะครับ ก็ใส่เกลืออย่าใส่เยอะเกินไปนะครับเกลือนะครับ ใส่เพื่อให้เข้มข้นความมันเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็จะมาเมื่อเรากรองอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับฟองก็ตักออกนะครับ ตักออกใส่กระมังนะครับให้เขาละลายเป็นน้ำแล้วค่อยมาเทใส่นะครับ นี่นะครับเราจะตั้ง เปิดไฟแรงเลยนะครับไม่ต้อง สนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราก็คนไปนะครับคนไปหยุดไปนะครับให้คนแล้วก็หยุดประมาณ 3-5 นาทีแล้วก็คนนะครับ ช่วงที่เราต้มใหม่ๆนะครับ นี่นะครับฟองที่เราตักนะครับเขาก็จะละลายเป็นนมนะครับแล้วก็มาเทคืนนะครับ ช่วงที่เรา ต้มใหม่ๆนะครับห้ามหนีไปไหนนะครับห้ามหนีไปไหนนะครับต้องยืนเฝ้านะครับ3 นาทีคนนะครับหยุด3 นาทีหรือ5 นาทีคนนะครับคนให้ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับให้ยืนเฝ้าเลยนะครับ เร่งไฟเต็มที่เลยนะครับหยุด3 นาทีหรือ5 นาทีคนนะครับ แบบนี้นะครับ น้ำตาลนะครับจะใส่ตอนนี้ก็ได้หรือจะใส่ตอนขายก็ได้นะครับจะใส่ตอนนี้ก็ได้หรือจะใส่ตอนขายก็ได้นะครับถั่ว1 กิโลนะครับน้ำตาลก็จะอยู่ประมาณ200 300 400แล้วแต่ว่าเราจะชอบหวานมากหวานน้อยนะครับจะใส่น้ำตาลใส่ขาวใส่แดงใส่ได้หมดนะครับหรือจะใส่ตอนเราขายก็ได้นะครับ น้ำตาลจะใส่ตอนไหนก็ได้นะครับ เร่งไฟเต็มที่เลยนะครับ จนกว่าเขาจะเดือดนะครับเมื่อเขาเดือดขึ้นมานะครับ ให้เราปิดไฟเลยนะครับปิดไฟก่อนนะครับให้เฝ้าเลยนะครับไม่เฝ้าไม่ได้นะครับนี่นะครับ เมื่อเขาเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ ปิดไฟทันทีนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่นะครับ นี่นะครับ เราตักฟองออกนะครับให้เขาเดือดได้สะดวกนะครับ เราก็จุดไฟใหม่นะครับ จุดไฟใหม่นะครับ ทีนี้ตักฟองออกนะครับ พอตักฟองออกนะครับ อย่าให้เขาเดือดแรงนะครับ ช่วงนี้อย่าให้เขาเดือดแรงนะครับ ตักฟองออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูว่าเดือดประมาณไหนนะครับ ให้จับเวลาเลยนะครับ เมื่อเราตักฟองเสร็จอะไรเสร็จนะครับ เราปรับไฟได้ที่แล้วนะครับ ให้เราจับเวลาเลยนะครับ 15 นาทีไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ปิดไฟเลยนะครับ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ ปิดไฟเลยนะครับ ไม่นานไปกว่านี้นะครับ ถ้านานไปกว่านี้นะครับ เขาจะแห้งลงแห้งลง แล้วก็เขาจะข้นเกินแล้วเขาจะเป็นตัวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเดือดประมาณไหนนะครับ ให้ตักฟองออกนะครับ เขาจะได้เดือดสะดวกนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ 15 นาทีหรือ 20 นาทีไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้เดือดอ่อนๆนะครับ ไม่เดือดแรงนะครับ ไม่ได้เดือดแบบบึ้มๆนะครับ ให้เดือดแบบ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่าว่าเดือดประมาณไหนนะครับ ต้องปรับไฟแก๊สให้ได้ก่อนนะครับ ว่าเดือดประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อาจจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ตอนที่เราต้มนี่นะครับ เราจะใส่ใบเตยไปด้วยก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่ใส่ก็เพราะว่านิวซีแลนด์มันรู้สึกว่าจะแพงไปหน่อยนะครับ ใบเตยก็หายากนะครับ ใบเตยแช่แข็งนะครับ ก็เลยปั่นใส่อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ให้เดือดประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ การเดือดนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ 15 นาทีหรือไม่เกิน 20 นาทีนะครับ แล้วก็เมื่อครบเวลานะครับ ปิดไฟเลยนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ นี่นะครับ ให้เดือดประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ 15 นาทีก็ปิดได้ครับ นี่นะครับ สองหม้อก็จะไล่กันแบบนี้นะครับ อย่าให้เดือดแรงนะครับ ให้เดือดประมาณนี้ แล้วก็จับเวลา ง่ายง่ายมากนะครับ ขอให้เลือกถั่วนะครับ ล้างให้สะอาด แช่ให้ได้ครบเวลา 3-4 ชั่วโมง ไม่เกิน 5 ชั่วโมง นี่นะครับ ไฟเบาประมาณนี้นะครับ แล้วให้เดือดประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ปิดเลยนะครับเมื่อครบเวลาเสร็จปิดเลยไม่ต้องไปสนนะครับยกออกมานะครับ ถ้าเราจะขายนะครับ ถ้าเราจะขายแบบอุ่นขายนะครับเราก็กรองก่อนนะครับถึงไปอุ่นขายนะครับกรองเปลี่ยนหม้อนะครับกรองแล้วก็เปลี่ยนหม้อไปอุ่นขายนะครับแต่ถ้าเราจะกรอกใส่ขวดเราจะต้องใช้พัดลมเป่าให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับเย็นให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ถนอมนะครับได้ มีอายุได้ยาวนะครับทำให้เขาเย็นให้เร็วกรอก พอเขาเย็นเสร็จนะครับกรองเสร็จก็กรอกใส่ขวดเข้าตู้เย็นนะครับ แบบนี้นะครับใช้พัดลมเป่าเลยนะครับ การต้มนะครับให้ใช้หม้อแบบนี้นะครับหม้อ ไม่ใช่หม้อสเตนเลสนะครับถ้าหม้อสเตนเลสเขาไหม้เร็วนะครับไหม้เร็ว นะครับถ้าต้มถ้ากวนถ้าต้มให้ใช้หม้อแบบนี้นะครับ อย่าใช้หม้อสเตนเลสนะครับถ้าไปอุ่นขายโอเคครับ นี่นะครับเมื่อเขาเย็นแล้วนะครับเราก็จะ ช้อน หน้าเขาออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเราก็จะกรองนะครับเอาหน้าออกให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะกรองนะครับ ใส่ถุงมือก็ดีนะครับเพราะว่าน้ำเต้าหู้นี่ถ้าโดนมือโดนอะไรแล้วเขาจะเสียง่ายนะครับ แบบนี้นะครับกรองด้วยผ้าขาวบางเหมือนเดิมนะครับต้องกรองนะครับเมื่อต้มเสร็จจะไปอุ่นขายนะครับเราจะต้องกรองนะครับ การนำการเอา น้ำเต้าหู้เข้าตู้เย็นเร็วนะครับเพื่อที่จะ ได้มีอายุยืนยาวนะครับของทุกอย่างนะครับต้องเข้าตู้เย็นแล้วจะได้หลายวันนะครับ ไม่ใช่ว่าอาจจะอยู่ข้างนอกได้หลายชั่วโมงไม่ใช่นะครับตู้เย็นมีไว้เพื่อ ที่จะรักษาคุณภาพอายุของ ขนมหรืออาหารนะครับ นี่ครับเพราะว่าผมจะต้องทำให้เย็นให้เร็วแล้วก็จะกรองเสร็จก็จะกรอกใส่ขวดเข้าตู้เย็นนะครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ ทีนี้เมื่อกรองเสร็จนะครับก็มาแล้ว กรอกใส่ขวดเข้าตู้เย็นนะครับ พอเราขายเป็นขวดแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็ไปอุ่นขายนะครับ ไม่มีเวลาตักไม่ทันไม่มีคนตักนะครับ คนนั้นก็จะเอาแบบนี้คนนี้ก็จะเอาแบบนี้ นะครับ คนนั้นก็จะไม่เอาแบบนู้นไม่เอาแบบนี้ใส่ขวดแค่อย่างเดียวเลยจบ คุณจะกินร้อนคุณไปอุ่นที่บ้าน ยกคุณจะกินเย็นไปแช่ตู้เย็น จบเลยครับ ใส่ขวด เมื่อก่อนก็ไปอุ่นขายนะครับลูกค้าเรื่องมาก ก็เลย แบบนี้เลย นี่นะครับ น้ำเต้าหู้ง่ายที่สุด นะครับ มือใหม่ที่ทำแล้วไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งการไปซื้อถั่วนะครับ อย่าซื้อถั่วเก่าเด็ดขาดนะครับ ให้ดมดูให้ดูสีของถั่วนะครับ ล้างก่อนแช่ แช่ก่อน ล้างก่อนแช่ ล้างก่อนปั่นนะครับ โอเคนะครับ